สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว Lung-Pho จะพาพวกเรา ไปไปดูอาหารพิเศษ นะครับซึ่งคนทั่วไป ไม่ค่อยจะ ได้กินหรือได้รับประทานกัน นะครับ ช่วงนี้เป็นผลไม้ตามฤดูกาล ก็เป็นทุเรียนกำลังออกอยู่นะครับหลายคนนี่ สนใจ แต่เนื้อทุเรียน นะครับ เนื้อทุเรียนซึ่ง ก็มีทั้งทุเรียนบ้านทุเรียนที่ปรับปรุงพันธุ์แล้วก็เรียกว่าทุเรียนพันธุ์ ซึ่งกินได้รสชาติอร่อยแต่มีไขมันเยอะมีน้ำตาลเยอะเหมือนกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย Lung-Pho จะพาพวกเราไปรู้จักกับเมล็ดทุเรียน นะครับ รู้หรือไม่ว่าเมล็ดทุเรียนเนี่ยกินได้ นะครับ กินได้ แล้วก็รู้หรือไม่ว่าเมล็ดทุเรียนอันตราย เออ ทำไม Lung-Pho บอกกินได้หรืออันตราย ถ้าอยากรู้ตามไปนะเมล็ดทุเรียนกินได้จริงๆครับ ทุเรียนเนี่ยหรือทุเรียน ตามประวัติแล้วเนี่ยชาวตะวันตกได้บันทึกไว้นะครับฝรั่งชาวตะวันตกเนี่ยได้บันทึกไว้เมื่อหกร้อยกว่าปีที่แล้วนะ ครับเพราะว่าฝรั่งนี่เขาชอบเขียนบันทึก เราก็ได้อาศัย บันทึกของฝรั่ง หรือว่าคนจีนเนี่ยชอบบันทึกเนี่ย เราก็ได้รู้เรื่องราวของอดีตนะครับ เรื่องของทุเรียนเนี่ยเมื่อหกร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็ได้มีบันทึกเป็นหลักฐาน นะครับว่า เป็นพืชพื้นเมืองของอินโดนีเซียนะครับ มาเลเซียบรูไนแล้วก็แถบเนี่ยเอเชียเขตร้อนเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งสามารถ นำมาทำอาหารได้หลายอย่างนะครับทั้งอาหารคาวอาหารหวาน นะครับหรือว่ารับประทานเป็นลักษณะผลไม้เหมือนที่เรากินกัน ปอกกินกันเลยนะครับทั้งกินดิบ ที่บอกเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเนี้ยนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะเอามาดัดแปลงเนี่ยทำเป็นเป็นอาหารก็ได้ด้วยนะครับทั้งทั้งอาหารคาวอาหารหวาน นะครับ ซึ่ง เดี๋ยว Lung-Pho จะจะทำคลิปต่อไปนะครับ เป็นเจาะเฉพาะเรื่องนะครับให้เราได้ รับรู้กันนะครับให้เราได้เรียนรู้กัน ทีนี้คลิปนี้ Lung-Pho ก็มาว่ากันเรื่อง ที่จั่วหัวไว้นะครับว่า เมล็ดทุเรียนเนี่ยกินได้จริงหรือเปล่า นะครับ หรือว่า มันมีประโยชน์อะไรได้บ้าง นะครับเมล็ดของทุเรียนหรือว่าเอาทิ้งเปล่าๆถ้าคนเอาไป เพาะขยายพันธุ์เอาไปเพาะปลูกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ลักษณะของเมล็ด เมล็ดทุเรียนเนี่ยเป็นยังไงส่วนใหญ่นะครับเมล็ดทุเรียนที่สมบูรณ์เนี่ยจะเป็นเมล็ดทุเรียน บ้าน ทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนพื้นบ้าน ที่ เขาจะนิยม เอาเมล็ดทุเรียนเนี่ย มาใช้ในการขยายพันธุ์แล้วก็ เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบ นะครับมาเสียบเพื่อเปลี่ยนยอด นะ ไอ้ตรงนี้ Lung Pho Or จะโฟกัสไปเรื่องกินได้หรือเปล่านะครับ จากการ ประสบการณ์ตรง นะครับแล้วก็จากการที่ ได้ไปเรียนรู้มานะครับทั้งฟังทั้งอ่านทั้งอะไรอุตลุดไปหมดแหละ Lung Pho Or นะครับ สรุปได้ว่า เมล็ดทุเรียนเนี่ยนะครับเมล็ดทุเรียนที่เรากินเนื้อกินอะไรเอาเนื้อไปใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยนะครับ รับประทานหรือกินได้นะครับ เอ๊ะรับประทานหรือกินได้แล้วทำยังไงถึงจะกินได้นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะกินเมล็ดทุเรียน นะครับ จะต้องพึงระลึกไว้ว่าอย่ากินเมล็ดทุเรียนดิบๆแบบนี้นะครับ แบบที่ในภาพ ต้องไปทำให้มันสุกซะก่อนนะครับ ต้องทำให้สุกซะก่อนนะครับ ดิบๆนี่กินไม่ได้นะครับอันตรายเพราะว่าในในเปลือกทุเรียนในเมล็ดทุเรียนดิบเนี่ย นะครับ มันมันมีสารอันตรายนะครับมีสารอันตราย ซึ่งเป็นกรดนะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ควรรับประทานเม็ดทุเรียนดิบนะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดทุเรียนที่จะกินได้นะครับเมล็ดทุเรียนหรือเม็ดทุเรียนที่กินได้นี่ต้องเอาไปไป ไปนึ่งนะครับไปนึ่งให้สุกซะก่อนนึ่งคั่ว หมกหรือเผาไฟ นะจำไว้นะครับต้องเอาไปนึ่งคั่วหมกหรือเผาไฟ หรือว่าทอดกับน้ำมันนะน้ำมันพืชนะครับ ให้สุกซะก่อน นะ ใน ในเมล็ดทุเรียนในถ้าผ่าออกนะครับเหมือนในภาพนะครับ อาจจะเห็นว่า มีลักษณะ คล้ายๆกับเผือกนะครับเผือก หัวเผือกกันแหละนะครับหรือว่ามันเทศนะ ดูลักษณะเหมือนกับมีแป้งแต่ว่าถ้าผ่าดิบๆแบบนี้นะครับมันจะมีน้ำเมือก นะน้ำเมือก ที่เหนียวๆนะครับ ค่อนข้างเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ดูไม่น่ากินนะครับแล้วก็แข็งแต่จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับเผือกหรือมันเทศนั่นแหละนะครับ เนื้อในนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ นะครับ ในเกาะชวานะในเกาะชวาโบราณนะครับ ชาวพื้นเมืองนี่ เขาก็นิยม นะสมัยก่อนเนี่ยนิยมนำมาหั่นเป็นแผ่นบางๆนะครับ แผ่นบางๆนะแล้วก็ทอดนะนำมาเป็นหั่นเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ ทอดแล้วก็ฉาบ ด้วยน้ำตาลนะครับ ทำคล้ายๆกับกล้วยฉาบอย่างนี้เป็นขนมรับประทานเล่นนะครับเป็นขนมรับประทานเล่น สรุปว่า เอาเป็น ต้องทำให้สุกซะก่อนนะครับ นึ่ง เอาไปคั่วหรือหมกหรือเผาไฟซะก่อนนะครับหรือทอด นะให้สุกซะก่อนจึงจะ รับประทานได้นะครับ เพราะว่าถ้ารับประทานดิบๆเหมือนแบบนี้นะครับเหมือนแบบนี้ ที่ผ่าให้ดูเนี่ยนะครับ ไม่ควรกินเลยนะครับไม่ควรกินเลย นะ เมล็ดทุเรียนดิบเนี่ยก็ว่า ถ้าไม่ทำให้สุกเสียก่อนนะครับ จะมีพิษนะครับ จะมีพิษอันตรายต่อสุขภาพของเราด้วยนะครับ ครับ จากการที่ Lung-Pho ได้ไป ค้นคว้ามานะหาอ่านสอบถาม แล้วก็ประสบด้วยตนเอง นะเมล็ดทุเรียนเนี่ย กินได้จริงๆนะครับตอนสมัย Lung-Pho อยู่ช่วง วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นอยู่ช่วงข้อต่อวัยรุ่น ประมาณสักอายุ สักสิบเจ็ดถึงยี่สิบปี นะช่วงนั้นแหละนะ เรียนจบครูเรียนจบวิทยาลัยเกษตร สุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงฤดูนี้แหละจะไปเฝ้าสวนกันกับพรรคพวกนะ ลุงอำนวยกองคุณ ลุงบุญรอดศรีรักษา อาอ้น นะ บางครั้งก็มีผู้ใหญ่อภิศักดิ์สุขเกิดไปแจมบ้าง หลายๆคนนะครับหลายๆคน วัยรุ่นที่เป็นรุ่นเดียวกัน ก็ไปรวมตัวที่สวนของปู่เนตรนะซึ่งปัจจุบันก็เป็น เป็นสวนของอาโอมมาจากรุษเรืองชัยน้องชายคน ที่หกของ Lung-Pho ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยในสวนนั้นเป็นสวนโบราณนะเขาเรียกว่าสวนแม่เฒ่า นะ มีทั้งลางสาดเงาะมะไฟนะเงาะก็เป็นทั้งเงาะโรงเรียนเงาะบ้าน นะ ที่เด่นที่สุด นะครับ ก็คือ ทุเรียนบ้านเยอะมากต้นโตๆด้วยอายุเกือบร้อยปีหรือเกินร้อยปีก็ไม่รู้แหละนะครับ มันจะหลด นะไปอยู่ที่ขนำหรือกระต๊อบหรือกระท่อม นะกันตามภาษาวัยรุ่นนะนะเพราะตรงนั้นมันมันในสวนเงียบสงบดี ทุเรียนหล่นลูกก็เอามาฉีกกินลูกเพราะไม่มีปัญญาขึ้นนะเพราะทุเรียนอายุเป็นร้อยปีต้นสูงแล้วต้นใหญ่ด้วย นะครับการขึ้นนี่ยากลำบากมากนะครับต้องใช้ไม้พาดอะไรยุ่งยาก นะ พอหล่นตุ๊บ ก็ไปเอามาฉีกกินกันเป็นทุเรียนพื้นเมืองนะบางต้นก็มีเล็ดเมล็ดเยอะ เช่นใน ต้นที่ชื่อว่าดูหัก นะเมล็ดเยอะต้นที่เนื้อดี ที่ชื่อว่าขี้มิ้นหรือขมิ้นอันนี้เนื้อเหลืองอร่อย หรือว่าต้นที่ชื่อว่าเล็กเล็บพริก ซึ่งเป็นทุเรียนพื้นเมืองมีชื่อทั้งนั้นแหละครับเป็นลูกเล็กกลม รสชาติอร่อย นะครับแต่มีกลิ่นฉุน หรือว่าช้างฉีกเนื้ออร่อยมาก หนามป้านๆไม่แหลมเท่าไหร่ นั่นแหละต้นไหนหล่นฉีกหมดเอามากินกัน ทีนี้พออยู่นานๆมันมันหิวอะนะครับ หิว ไม่รู้จะทำไง นะครับ ทีนี้ใต้ขนำอ่ะหรือว่าใต้กระท่อมหรือกระต๊อบอ่ะนะครับหรือเพิงพักที่เฝ้าทุเรียนอยู่ในสวนอ่ะ ก่อไฟนะไม้ฟืนไม้ฟืนหาหาไม่ได้ยากนะครับก่อไฟเพื่อไล่ยุงบ้าง ไว้หุงหาอาหารบ้างนะครับ ให้ส่งฟันไปทั่วสวน เห็น มองไปนะทุเรียนก็ไม่หล่นง่ายนะไม่พอกินกันหลายคน เห็นเม็ดทุเรียนนะครับเมล็ดทุเรียนบ้าน Lung-Pho-Or เรียกเม็ดนะเม็ดทุเรียนหรือเมล็ดทุเรียนนั่นแหละ อยู่เต็มไปหมดก็ในสวนทุเรียนใหญ่นะครับ จำไม่ได้แล้วว่าเป็น ลุงอำนวยกองกุล หรือลุงหลวงนะ หรือลุงบุญรอดเสียคราจับโยน เม็ดเมล็ดทุเรียนจับโยนเข้าไป นะครับจับโยนเข้าไปในกองไฟ สักพักมันก็สุก เอามาเขี่ยกินกันมันก็อร่อยนะ แข็งไปหน่อยแต่ก็อร่อย สรุปว่ากินได้ แต่ ลูกดิบๆไม่เคยกินนะไม่เคยกินสำหรับคลิปนี้ Lung-Pho ก็ คิดว่าก็คงจะให้ความบันเทิงพวกเราไม่มากก็น้อยแหละนะครับ ก็ขอให้พวกเรา ติดตามคลิปต่อไปว่า Lung-Pho จะลงคลิปอะไร ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทุกคน อย่าลืมติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho และก็ Lung-Pho ช่อง Lung-Pho และก็ช่องพึ่งอ่าน Channel ให้ Lung-Pho ด้วยนะครับ สวัสดีครับ